คือต้องบอกว่ามันเกินความฝันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเหมือนอยู่เหนือการควบคุมทุกๆอย่างเลย แต่ว่าก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักที่นู่น ได้ร่วมงานกับ costume ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกๆอย่างเราก็ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะโซเฟอร์นะคะเขาขอให้เราไปเป็นนางแบบช่วยเดินชุดเขาให้ ซึ่งก็เป็นชุดของทางฝรั่งเศส ซึ่งจะบอกว่าสไตล์บ้านเขาแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ส่วนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยโอเคให้เขาตัดสินใจช่วยกันเลือกชุด แล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินออกไป คนไทยอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่บ้านเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็สวยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เหลือเราก็ได้มีการเตรียมชุดกันไป มีเปลี่ยนแผนบ้าง เปลี่ยนชุดบ้างก็คือแก้ไขกันหน้างานเลยค่ะ ได้เจอกับดาราฮอลลีวูดหลาย ๆ คนก็รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าเราจะแอบน้ำตาคลอไปหลายรอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจ สิ่งที่เรารู้สึกว่า complete ก็คือ มีช่างภาพประมาณ 2-3 คนเรียกชื่อเราอะไรเงี้ยใช่ทั้งที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราคือใคร จริงๆมีดาราไทยหลายคนที่มีโอกาสได้ไป เราเลือกที่จะไม่สัมเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ตอนแรกเขาก็ถามหนูว่าหนูอยากจะสัมไหมเพราะว่าถ้าภาพที่ออกมารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีดราม่าอยู่แล้วเรื่องการที่เราไม่พูด ก็ให้เขาเราก็เขาก็ให้เราเลือกเลยว่าจะสับไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ภาพพอ ซึ่งหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะสับ ก็จะตอบเป็นภาษาไทย เพราะว่าเรามีล่ามไว้ทำไม เรามีล่ามก็ไว้แปลได้ เราไม่ได้ให้ค่าอะไร เพราะแค่รู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำก็โอเคแล้วค่ะ หนูอาจจะถนัดในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคต อาจจะมีอิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่เก่งเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า
อิงฟ้าจ๋าเป็นไงบ้างไปคานมา
ก็ คือต้องบอกว่ามันเกินความฝันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเหมือนอยู่เหนือการควบคุมทุกๆอย่างเลย แต่ว่าก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักที่นู่น ได้ร่วมงานกับ costume ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกๆอย่างเราก็ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ
เตรียมตัวไปยังไงบ้างพี่ฟ้าสำหรับการไปคานครั้งนี้
มีเวลาน้อยมาก แม้กระทั่งบอกว่าพรุ่งนี้จะบินวันนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่จนถึงแบบ5 ทุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแผนจนวินาทีกันสุดท้ายเลยชุดต่อชุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็แก้ไขสถานการณ์เรื่องชุดเรื่องหน้าผมกันไป เพราะว่าจริง ๆ ก็ต้องบอกว่าการเตรียมตัวครั้งนี้เนี่ยเรามีเวลาน้อยมากๆจริง ๆ ค่ะ
งั้นแสดงว่าเราก็พอจะทราบ feedback หลังจากที่เราได้มาปรากฏตัวบนพรมแดงอยู่
คือหนูจะบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราก็ได้อ่านเนาะไม่ชอบสำหรับวันแรก คือต้องบอกว่าจริง ๆ วันที่หนูไปเดิน red carpet วันแรกอะ ตอนแรกอะเราไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list คือจริง ๆ จะไม่ได้เดิน แต่ว่าทางแบรนด์ที่เป็น คริสโตเฟอร์นะคะเขาขอให้เราไปเป็นนางแบบช่วยเดินชุดเขาให้ ซึ่งก็เป็นชุดของทางฝรั่งเศส ซึ่งจะบอกว่าสไตล์บ้านเขาแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ส่วนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยโอเคให้เขาตัดสินใจช่วยกันเลือกชุด แล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินออกไป ก็ไม่ได้เป็นชุดที่ทางเราเตรียมไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าภาพรวมเราก็รู้สึกว่าโอเค แล้วเราก็ชอบแล้วเพราะว่า คนไทยอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่บ้านเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็สวยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เหลือเราก็ได้มีการเตรียมชุดกันไป มีเปลี่ยนแผนบ้าง เปลี่ยนชุดบ้างก็คือแก้ไขกันหน้างานเลยค่ะ
เพราะหลายคนก็บอกว่าชุดมันแบบว่าเหมือนแบบ ไม่ได้เห็นสัดส่วนจริงๆของอิงฟ้ามันกลายเป็นดูแบบไอ้
อ๋อ
ไม่ fit in ตัวเรา
นี่ไปหมดเลย
มีโอกาสได้ fitting ก็คือก่อนที่เราจะเดินเลย ก็บางอย่างก็แก้ไม่ทันใช่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องความยาวก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะให้ยาวแบบนั้น หรือว่า เขาแก้ไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็มีเวลา fitting ให้เขาน้อยมากๆ ใช่ค่ะ
ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรกชุดแรก
เพราะหลายคนก็บอกว่าวันแรกคือเราแบกชุดเลย
โอ้ยแต่ว่าคริสโตเฟอร์เขาน่ารักมากเลย หนูอยากให้คนไทยแบบใจดีกับเขาเยอะอะเพราะว่า
ไม่แต่ชุดมันสวยชุดมันสวยแต่แค่เราไม่ได้แค่
ใช่ มันอาจจะเป็นไซส์ของนางแบบที่นู่น แล้วก็เราไม่ได้มีเวลา fitting ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในแง่ของการทำงานเป็นนักแสดงนะคะพี่ฟ้าเราไปเก็บเกี่ยวอะไรจากตรงนั้นมาบ้าง
หนูไม่รู้ว่าวันที่ 16 อ่ะ วันสุดท้ายที่เราได้เดินนะคะ คือเราได้เดินพรมเดียวกับ แองเจลิน่า
เจอหน้าโจลี่
คือถ้าหนูรู้หนูจะอยู่ข้างในนานกว่านี้อะไรเงี้ย เพราะว่าพอเราเดินเข้าไปมันก็จะมีทางออกให้เดินออก แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
ก็ไปได้
ยืนอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเดิน หนูเดินก่อนเขาแค่ประมาณไม่กี่นาที ประมาณ 5-10 นาทีได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เจอกับดาราฮอลลีวูดหลาย ๆ คน ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าเราจะแอบน้ำตาคลอไปหลายรอบเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกภูมิใจ
อยากรู้ความรู้สึกแรกของพี่ฟ้าที่เท้าแตะอยู่ในที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
พรมในจอมันเหมือนยาวมากอะนะคะ พอเรามองจากมุมเคนอะแต่ในความเป็นจริงคือมันสั้นมากประมาณเท่านี้ไปถึงตรงนู้นเองคือประมาณ 20ถึง39 แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วเราต้องทำ airtime ตรงนั้นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ภาพหรือว่าได้บรรยากาศตรงนั้นฝากคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนตอนที่หนูเดินลงไปอะไรเงี้ยมันจะมีวันแรกอะค่ะที่เราได้เดินช่วงประมาณ4 ทุ่ม สิ่งที่เรารู้สึกว่า complete ก็คือ มีช่างภาพประมาณ 2-3 คนเรียกชื่อเราอะไรเงี้ยใช่ทั้งที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราคือใคร ใช่ค่ะ ก็มีแบบประมาณ 2-3 คนที่เรียกแบบว่าอิงฟ้าฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้ยินค่ะ ตอนที่เดินคู่กับบอสอะนะคะ ใช่แต่ว่า แต่ ใจฟูหนูก็ยังหันมาบอกบอสว่าบอสเขารู้ชื่อหนูได้ไงอะไรเงี้ย
อุ้ยมาไกลมากเลยเส้นทางอิงฟ้า
ก็ ใช่ มีประมาณ 2-3 คนได้ค่ะ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่า ต่อไม่ว่าเขาจะรู้ด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่ว่าแค่เขาเรียกชื่อเราช่างภาพบน red carpet ที่คานอะไรเงี้ย ก็ถือว่า complete แล้วค่ะ
อย่างคน
ฟ้าอย่างตอนเดินวันแรกที่เดิน พี่ณวัฒน์อะมันมีเหมือนมีดราม่าเขาเอาไปเล่นกันว่าแบบพี่ณวัฒน์โดนช่างภาพไล่ออกอันนี้คืออยากให้เราอธิบายหน่อยมันคือยังไงลูก
โดนไล่เออ มันยังไงลูก เห็นใช่ไหม
มีค่ะ เป็นปกติค่ะ ซึ่งจริงๆก็แอบลุ้นกลัวบอสจะนอยอยู่ แต่ว่าบอสไม่นอย พอเห็นรูปในเกตตี้ปั๊บ โอ้ยแบบพี่หล่อเนอะ
เออเขาหล่อ
ดูดีเนาะ รอดกล้องนี้เนาะ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่นอยเราก็ดีใจ
เออ
แต่ว่า เราก็อยู่ในเหตุการณ์ที่อาจจะมีนัก ช่างกล้องบอกว่า ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เขานึกว่าเราจะ present ชุด เพราะว่าหนูไปในนามของแบรนด์คริสโตเฟอร์เขาก็เลยอยากจะถ่ายชุดเต็มๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ปีหน้าจะได้เห็นไหมคะพี่ฟ้าบนพรมแดง
มีแววว่าจะได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะใช่ใช่ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับ
ว้าวการัน
Lady B กับคุณบุญเรื่อง ว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ
จริงๆสำหรับปีนี้ที่ไป100 คะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่
ถ้าเรื่องความมุ่งมั่นความตั้งใจก็ให้ 90 แล้วกันค่ะ แต่ถ้าเรื่องของการเตรียมตัวก็ยังให้ประมาณสัก 50-60 เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราน้อยจริง ๆ แล้วมันทุกอย่างมันกระทัดรัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างการไปเมืองคานครั้งนี้หลายคนบอกว่าอิงฟ้า engage โหดมากยอดลงรูปใน IG ทะลุ6 ล้านไลค์
ก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยค่ะ แล้วก็แฟนคลับที่นู่นด้วยที่แบบว่าคอยดูว่าเราจะมาลุคไหนลุคไหน แฟนคลับก็ช่วยกันดันแล้วก็ support เต็มที่ เพราะเขาก็รู้ว่าengage เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสื่อที่นู่นที่เขาจะเลือกลงภาพ หรือว่าเขาจะเลือกลงข่าวอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วทีนี้ไม่ถึงดราม่าตอนที่ว่าเราให้สัมภาษณ์เนาะกับทางสื่อต่างประเทศ มีคนเอาเรามาเป็นประเด็นว่าทำไมเราถึงให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใช้ล่าม
จริงๆมีดาราไทยหลายคนที่มีโอกาสได้ไป เราเลือกที่จะไม่สัมเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ตอนแรกเขาก็ถามหนูว่าหนูอยากจะสัมไหม เพราะว่าถ้าภาพที่ออกมารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีดราม่าอยู่แล้วเรื่องการที่เราไม่พูด ก็ให้เขาเราก็เขาก็ให้เราเลือกเลยว่าจะสับไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ภาพพอ ซึ่งหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะสับ ก็จะตอบเป็นภาษาไทย เพราะว่าเรามีล่ามไว้ทำไม เรามีล่ามก็ไว้แปลได้ ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยจะติดการว่ามองว่าเฮ้ยพูดไทยไม่ได้นั่นแปลว่าแบบ ออกมาไม่ดี แต่จริง ๆ คือมีต่างชาติหลายคนอย่างเช่นลาติน หรือว่าในแถบที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ล่ามเหมือนกัน1 ใน 7 คนก็มีประมาณ 2-3 คนที่ใช้ล่ามในการพูดภาษาสื่อกลางภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับหนูหนูมองว่าเราผ่านดราม่าเรื่องนี้มาหลายครั้งกับการประกวดนางงามและ อันนี้น่าจะเป็น อีกหนึ่งดราม่าเล็ก ๆ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ค่าอะไร เพราะแค่รู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำก็โอเคแล้วค่ะ
ฟ้ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบหลายคนยังเอาประเด็นในเรื่องภาษาเรามาเป็นจุดตรงเนี้ยในการที่แบบว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรา
คนเรามันไม่มีใครดี100%คิดว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็คืออาจจะเก่งเกินคนแล้วอะเพราะว่าบางอย่างเราก็ถนัดด้านนี้ เราไม่ถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อย่าไปคิดว่า หนูอาจจะถนัดในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคต อาจจะมี อิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่เก่งเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า เพราะว่า ส่วนเวลาที่เราไปที่นู่นน่ะ เวลาเราสัมภาษณ์หรือกับนักข่าวหรือกับอะไรก็ตามหรือดาราด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ say sorry เขาก่อนเลยสำหรับแบบภาษาอังกฤษของเรา ซึ่งเขาจะแบบเฮ้ย ไม่ต้อง worry เลย ถ้าคุณมีล่ามหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่กลับกันมาเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันไม่ cool มันไม่อะไร ก็อยากให้ลองเปิดโลกกว้างเยอะๆ แล้วก็ลองมีมุมมองใหม่ ๆ ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะหมดยุคของการบูลลี่กันแล้ว เพราะว่าจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ฟ้าได้เห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการ cast นักแสดงเกิดขึ้นอันนี้เราจะมีส่วนในการไปช่วย cast นักแสดงในเรื่องของเรื่องด้วยไหม
Lady B หนูน่าจะเป็นการช่วย cast ออนไลน์ค่ะ เพราะว่ายังถ่ายฆาตกรรมจำไม่ได้ในวันนั้นอยู่
ไม่จบ
ยังไม่ได้ปิดกล้องค่ะ แต่ว่าพูดได้นะว่าเปิดไปแล้วใช่ค่ะเปิดไปแล้ว
ใช่ใช่เขาเปิดแล้วลูก
ก็ยังถ่ายวันนั้นคิวลงถ่ายไว้ตั้งเช้าจนถึงมืดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ฟ้าเองหนักใจไหมกับการมารับบท
Lady B เหรอคะ
ใช่
ที่แน่ๆคือก็ต้องมีตารางเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม นี่แหละถึงได้บอกว่า มันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องใช้ภาษาจริง ๆ ก็ต้องมีการฝึก แล้วก็มีการลงตารางเรียนล็อกคิวไว้สำหรับให้เราแบบ เพราะว่า Lady B คือต้องใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะชำนาญมากๆ ใช่ค่ะ ก็จะต้องมีการฝึกฝนเรื่องนี้เพิ่ม
คุณเรื่องเขาไม่ใช่คนไทย
คือในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีบทสนทนาที่เราจะต้องสอนจันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น อะไรนะคะ
ได้ชมภายในปีนี้ไหม
ลุ้นว่าอาจจะเป็นสิ้นปีหรือว่าเป็นต้นปีหน้า แต่ในปีนี้เนี่ยจะมีให้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่ได้เปิดตัว
อ่า
ใช่ค่ะ ในช่วง สิ้นปี คิดว่าถ้าทุกคนได้ทราบ เรื่องก็น่าจะเซอร์ไพรส์พอๆกับ Lady B เลยค่ะ ใช่
อันนี้ฟ้าเองได้มีการไปทำการบ้านไหมเพราะว่าพี่วัดเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากจะให้ฟ้าในออกมาในลุคนี้คือเป็นเซ็กซี่ที่แพงพยายามจะใช้
ใช่
mood and tone ในภาพยนตร์ให้มันส่งให้มันดูเซ็กซี่แต่จะไม่ใช่แบบโป๊เปลือยเลย
<laughs> ก็มีการทำการบ้านต้องเรียนค่ะ เพราะว่าผู้กับเราเคยเห็น Lady B หรือว่ามาดา คุณบุญเรื่องเนี่ยในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ชายกำกับมาแล้ว 2-3 เวอร์ชันใช่ไหมคะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้หญิงก็คือพี่ดรีมซึ่งเขาจะมีความ มองความเซ็กซี่ของผู้หญิงที่มันแบบไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำการบ้าน ถึงแม้ว่าเราจะแสดงละครได้ มีพื้นฐานการแสดงมาแล้ว แต่สุดท้ายพอไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยบท คุณบุญเรื่องก็ยังไม่ใช่บทที่ง่ายอยู่ดีค่ะ ยากเหมือนกันต้องทำการบ้านค่ะ
แต่พี่วัดเห็นว่าบอกว่าวันนั้นที่ถ่ายไปเราก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
วันนั้นหนูยัง พูดตรงๆว่ายังงงๆกันอยู่เลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องติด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 กันอะไรเงี้ย ก็ต้องนั่งจูนตัวเองก่อนว่าเออฉากนี้จะต้องเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเต็มที่ในทุกๆงานค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ